Central characters who are ready now to perform. Tries a shot! They've scored! Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we just
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling เราหลังจากที่ผมห่างหายกับการรีวิว ถือว่านานไหมก็ลงคลิปทุกวันอ่ะอาจจะแบบว่าไม่ได้ลงถี่มากเหมือนแต่ก่อนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตามใจกูนะครับนั่นก็คือเจ้าหนู Lamine Yamal นะครับ ยามาลร่างนี้นะครับผมใช้แนวทางการอัพประมาณนี้นะครับหลายคนอาจจะได้มาแล้วนะสำหรับการเปิด Lamine Yamal นะและหลายคนยังไม่รู้นะ ว่าสามารถเปิดฟรีได้ทั้งหมดสามครั้งนะก็คือล็อกอินก็ได้เปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ เข้าไปเล่นกับบอทนะครับก็จะได้เปิดฟรีเพิ่มมาอีกสองครั้งนะเป็นสามครั้งในการตามล่าแพ็คอ่าฉลองแชมป์ทีมชาติสเปนที่ได้แชมป์ยุโรปนะครับนี่ครับตรงนี้นะสามารถไปเล่นได้สองครั้งนะจะได้อ่าแพ็คของทีมชาติสเปนมาเปิดฟรีอีกสอง สองใบอ่ะ ลุ้นว่าจะได้ Lamine Yamal หรือเปล่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับนี่แพ็คก็จะอยู่ประมาณนี้ปะไม่รู้ว่ามันจะสามารถดูแพ็คได้หรือเปล่านะ อ่าเนี่ยเห็นปะผมก็เปิดฟรีได้ Lamine Yamal มานะใครอยากให้รีวิวตัวไหนในแพ็คนี้ก็คอมเมนต์มานะผมได้สามตัวที่แบบ อยู่ด้านหน้าหมดเลยนะ Lamine Yamal อ่าแล้วก็ ดานี่โอโมนะครับส่วนอาร์เจนตินาก็แจกเหมือนกันนะครับสามตัวเหมือนกันนะครับผมได้ทางด้าน messi นะครับเราตาโร่มาตินอ่ามาตันเออเราตาโร่ มาติเนสปะใช่ปะอ่า เอลิซันโดมาติเนสนะครับแล้วก็ทางด้านอ่าคุณย่านะครับผมไม่ใช่คุณปู่นะ มา โอเคเดี๋ยวเรามารีวิว Lamine Yamal ก่อน ไปช้าๆไปแบบ ทีละนิดทีละหน่อยกันละกันโอเค มาครับทุกคนเสียงเกมอาจจะดังไปหรือเปล่าโอเคเรามาดูก่อนนะครับ Lamine Yamal ร่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูแนวทางการอัพใหม่อีกรอบเผื่อใครแบบดูไม่ทงดูไม่ทันนะ <coughs> จะมาผมจะอัพประมาณนี้นะห้าสามเก้าแปดแปดนะครับจะอัพประมาณนี้นะร่างนี้นะครับถ้า boost โค้ดแปดแปดจะตันเก้าแปดนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนโค้ดแป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่นะ เปลี่ยนโค้ดเป็นโค้ดแปดแปดก่อนรหัสนี้ไม่มีโค้ดอื่นนะ เป็นรหัสสายฟรีผม ร่างนี้สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับอายุสิบหกนะครับผมถนัดเท้าซ้ายนะครับน้ำหนักเจ็ดสิบสองเล่นให้กับทีมชาติบา <laughs> ทีมชาติสเปนสโมสรบาร์เซโลนานะครับมาในสไตล์ progressive winger นะครับเล่นตำแหน่งปีกขวาแล้วก็ปีกต่ำด้านขวาตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นตำแหน่งปีกขวานะครับ overall ก่อน boost เก้าสิบสี่ boost แล้วเก้าสิบแปดนะครับมีค่าพลังเกมรุกเจ็ดสิบหกครับ ball control แปดสิบเก้า dribbling เก้าสิบเจ็ดครับการไปกับบอลเก้าสิบสองนะครับส่งสั้นเจ็ดสิบห้าส่งยาวเจ็ดสิบเจ็ดครับผมจบสกอร์เจ็ดสิบเจ็ดครับลูกโค้งแปดสิบครับผม มี speed ที่แปดสิบเอ speed อยู่เก้าสิบสาม speed ต้นเก้าสิบห้านะครับ kicking power เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ balance แปดสิบห้า stamina แปดสิบเอ็ดนะครับใช้สองเท้าได้ high นะครับ skill ที่มีนะครับจะมี skill สับขาหลอกครับ double touch ครับ flip flap ครับ mark side turn ครับ คาบิส and turn ครับ sole control นะครับ long range curler skill ตอกส้นนะครับ two passing outside curler นะ skill ที่ควรเพิ่มเข้าไปนี่ครับผม fighting spirit pinpoint crossing แล้วก็ first time shot นะครับหรือใส่เป็นพวกอ่า one touch pass ก็ได้นะเพื่อเพิ่มจังหวะการทำชิ่งนะครับแล้วก็ใส่พวก long range shooting เพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับผมสำหรับ Lamine Yamal ร่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่า ไฮไลท์ของรามีนราเมาไอยาเมาร่างนี้จะโหดขนาดไหนไป ชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิวเจ้าหนู Lamine Yamal ครับมาช็อตแรกครับ double touch มาแล้วก็แล้วก็เอียงตัวปั่นลูกนี้โอ้โห ใส่สกอร์นะครับเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ไปกับบอลได้ดีนะครับแต่ข้อเสียผมอ่านี้แบบไม่อวยนะครับใครที่ดูผมประจำจะรู้ว่าผมเป็นเด็กบาร์เซโลนานะความคมเปิดบอลอาจจะไม่ได้แม่นมากส่งบอลอาจจะมีน้ำหนักขาดเป็นบางจังหวะนะแล้วก็ยิงไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้นนะถามว่า มันดีตรงไหนก็คือตัวนี้จะไปกับบอลได้ดีครับมีความเร็วนะครับแล้วก็ได้ความที่แบบว่าเราได้เล่นเด็กสมัยใหม่บ้างครับอายุสิบหกนะอายุสิบหกผมนี่ยังแบบนั่งเล่นอยู่เลยเผลอๆนี่คืออยู่กับเพื่อนยังแบบ เป็นเด็กกระโปงโลกอ่ะแบบแบบไม่ทำอะไรอ่ะยังขอตังค์แม่ไปซื้อขนมอยู่เลยอ่ะแต่นี่จะหนุด Lamine Yamal ครับล่าสุดนี่คือได้แชมป์ ยุโรปนะครับแชมป์ยูโรนะโอ้โหเกินไปบ้าอายุสิบหกนะแล้วก็เป็นการฉลองแชมป์ในวัยอายุสิบเจ็ดนะเพิ่งฉลองวันเกิดในวัยอายุสิบเจ็ดไปไม่นานแล้วก็ได้แชมป์ยุโรปไปอีกโอ้โหคือตึงมากนะครับนะมาเข้าที่ main หลักของเรานะหรือว่าเรื่องที่เราจะมารีวิวนะ เป็นตัวหนึ่งนะที่ผมแนะนำว่าใครที่ full บาร์เซโลนาหรือว่า full ทีมชาติสเปนนี่ก็เอามาเล่นแบบว่าให้มันสนุกหรือว่าได้ความที่แบบว่าได้จับปีกริมเส้นตัวใหม่บ้างนะคือใน ในตำแหน่งริมเส้นนะครับในของบาร์เซโลนาถ้าใครเป็นแบบสาย full บาร์เซโลนานะถ้าริมเส้นแบบว่าไม่มีโอปีอีปง epic หรือว่าโชทง Showtime นะ ก็จะมีริมเส้นที่มาประจำใน Player of the Week ก็จะมีพวกฟิลิปนะครับเจ้าฟิลิปนะครับผมแล้วก็ทางด้านอ่าลาฟินยาอ่ะเฟอร์รันตอเรสใช่ป่ะ ที่รู้สึกว่าหลายคนอาจจะเล่นแบบอยู่นะครับ แต่ถ้าพวกมี epic อาจจะไม่ได้งอนะถามว่าเก่งเท่า Showtime ที่มาในรอบก่อนไหมส่วนตัวว่าไม่ขนาดนั้นนะด้วยความที่ Showtime มันก็น่าจะตึงกว่ามากๆอยู่แล้วนะแต่ข้อเสียก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับก็คือทางด้านความคมแล้วก็การจ่ายบอลนะแต่ว่าอันล่างนี้จะเป็นทางด้านที่น้อยลงมาอีกอ่ะก็คืออาจจะโดนตัดค่าพลังมานะ แต่ว่าเล่นสนุกครับสำหรับผมนะ คือใครเป็นแฟนบาร์เซโลนาก็น่าจะแบบว่าชอบสำหรับผมผมก็ชอบอ่ะคือ มันทำให้เราคิดถึง messi สมัยเด็กๆนะแบบว่าเฮ้ยคนนี้แหละฤดูกาลนี้แหละที่จะมาอ่ะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรแบกบาร์เซโลนานะครับโดยเจ้าหนูวัยสิบเจ็ดนี้นะครับสิบเจ็ดแล้วนะคือเขาอายุสิบเจ็ดแล้วนะถ้าได้ทางด้านนีโกวิลเลียมมาเสริมทัพอีกนี่คือ ไปด้วยกันได้ดีอย่างแน่นอนครับเนี่ยดูการเปิดบอลอาจจะแบบว่าไม่ได้คมแบบไม่ได้แม่นมากนะเนี่ยมีจังหวะที่ผมพยายามตัดไฮไลท์มานะมีจังหวะส่องไกลที่ทำได้โอเคอยู่นะเป็นบางจังหวะแต่ถ้าถามว่าทำบ่อยได้ไหมผมสำหรับผมว่ามันไม่ได้คมขนาดนั้นอ่ะ มันส่วนใหญ่มันชอบยิงตรงตัวถ้าใครแบบลองเล่นแล้วนะแต่ผิวครับความเร็วดีครับแนะนำว่าใครที่สร้าง ไอ ดี ใหม่ได้มาฟรีๆก็สามารถเอาไปเล่นเป็นปีกได้นะแต่พอสักพักหนึ่งคุณก็น่าจะเบื่อแล้วก็รู้สึกว่าตัวอื่นมันมีความสารพัดประโยชน์มากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นพวก อุสมานเดเบเล่ Player of the Week นะปีกขวาโมฮัมเหม็ดซาลึงซาร่านะครับหรือว่าเป็นทางด้านแบบปีกขวาอย่างบุกโยซาก้ายังรู้สึกว่าเล่นได้โอเคกว่านะครับสำหรับผมเดี๋ยวเราไปจัดเกรดกันดีกว่าว่ายาเมาร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผมเป็นยังไงครับกับเจ้าหนู Lamine Yamal เจ้าหนูวัยสิบหกคนนี้ส่วนตัวผมก็ชอบนะผมเป็นแฟนบาร์เซโลนานะถ้าใครแบบติดตามผมมานานจะรู้นะครับก็ลงไปทั้งหมดเจ็ดเกมครับซัดไปสี่ประตูถามว่าความคมคมไหมส่วนตัวผมว่าก็ไม่ได้คมมากนะครับแบบอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่คมเลยแล้วกันนะสำหรับผมอ่าแล้วก็เปิดบอลแม่นไหมก็ไม่ได้เปิดแม่นขนาดนั้นแต่ความพิ้วนี่ก็ร้ายกาจใช้ได้ครับสำหรับเจ้าหนูนะเป็นร่างแรกป้าที่เป็นร่างการไฮไลท์อ่ะเพราะว่าผมเคยเล่นร่างอ่าเขาเรียกว่าอะไรร่าง Showtime ไปแล้วหนึ่งร่างนะสำหรับใครที่เคยดูรีวิวสามารถไปดูรีวิวได้นะสำหรับเจ้าหนู Lamine Yamal ส่วนตัวใครที่อยากเล่นแบบตัวใหม่ๆแบบ ตัวที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ติด meta หรือว่าโกงขนาดนั้นก็สามารถมาเล่นได้นะเอาไว้ full สโมสรบาร์เซโลนาหรือว่า full ทีมชาติสเปนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ถามว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โกงเก่งหรือว่าเทพขนาดนั้นไหมไม่ครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆสำหรับผมนะถ้ามีปีกริมเส้นตัวอื่นเก่งกว่าผมก็ว่ามีเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นซาร่านะถ้าปีกขวาด้วยกันนะครับแล้วก็แบบ ตัวแบบหลุยส์ฟิโก้นะอ่ะอ่าถ้าตัวเอาเป็นการไฮไลท์แบบแบบเปรียบเทียบนะก็พวกดิมาเรียอะไรเงี้ยยังรู้สึกว่าโอเคกว่านะดิมาเรียก็จะได้พวกเปิดบอลนะอุสมานเดมเบเล่อ่ะโอเคกว่าแต่ถ้าใครแบบอยากได้แบบ feel แบบเล่นเจ้าหนูอายุน้อยอะไรเงี้ยก็สามารถมาเล่นได้นะอันนี้สำหรับผมนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะถ้าใครจะเอาไปเป็นตัวหลักผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เนี่ยแต่แต่ในรหัสนี้ผมถามว่ามันสามารถเอาเป็นตัวหลักได้ไหมสำหรับผมผมว่าเอาไปเล่นได้นะด้วยความที่รหัสนี้มันไม่ค่อยมีปีกขวาธรรมชาติสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นปีกซ้ายแล้วก็เป็นแบบอ่าตัวแบบ goal poacher นะเป็นหลักก็เลยจะเล่นเจ้าหนู Lamine Yamal ร่างนี้เป็นอ่าตัวหลักในการเล่นตำแหน่งปีกขวานะถ้าถามว่าข้อดีของยาเมาก็คือการเลี้ยงไปกับบอลนะครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยพยายามเลี้ยงไปสุดเส้นหลังแล้วก็งัดบอลมาให้เพื่อนนะครับไม่แนะนำให้เปิดแบบว่าเปิด เปิดเข้าหัวพยายามตักลูกบอลน่ะยกเข้าไปให้เพื่อนโขกหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ส่งตัดเข้าด้านในให้เพื่อนก็ได้นะครับแต่ ข้อดีของยามาล่านี้นะด้วยความที่เจ้าตัวถนัดเท้าซ้ายนะเราก็ตัดเข้าในแล้วก็ไปยิงก็ได้นะแต่ถามว่าคมขนาดที่ตัดเข้าไปตัดเข้าไปแล้วยิงเข้าไหมสำหรับผมมันก็ไม่ได้คมหรือว่าไม่ได้เก่งขนาดที่จะแบบแบกทีมได้นะประมาณนี้แล้วกันเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ เอาแบบไม่อวยนะ หกจุดแปด นะครับสำหรับ Lamine Yamal ร่างนี้ในอนาคตน่าจะมีร่างที่เก่งกว่านี้นะสำหรับ Lamine Yamal ใน Showtime นี่ก็ตึงแล้วนะร่างนี้มาก็โอเคใช้ได้เลย ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการรีวิวเจ้าหนู Lamine Yamal ร่างทีมชาติสเปนร่างนี้นะครับใครอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาในที่นี้ด้วยอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับฝากทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับอ่า TikTok นะครับลิงก์ด้านล่างหมดเลยนะ Facebook Facebook สามารถกดเข้าไปในลิงก์ด้านล่างแล้วไปกดติดตามหรือพูดคุยกันได้ใครที่อยากหนึ่งหนึ่งด้วยสามารถไปกดติดตาม TikTok ไว้ได้นะครับ stream ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับหรือวันหยุดชดเชยต่างๆนะครับก็จะ stream นะครับสามารถเข้าไปเล่นด้วยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ bye bye ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม